พี่เอ็มวันนี้รถพิเศษใช่ไหม
90
หน้าบูธไปได้เลยนะใครอยาก
90% ไปได้เลยครับ ตรงทางก่อนเลยครับ นี่ครับ
น้องหลุยอ๋อน้องหลุยขึ้นเลยนะ
ของรถ ของรถโม3,000นี่ได้แชมป์เลยครับ
ยิง ขายท่อออกแบบนี้พี่
ระวังนะครับระวังนะครับท่านผู้ชมด้านข้างนะครับระวังด้วยนะครับ เพราะว่า เวทเกตขึ้นบน ท่อไอเสียออกข้างนะครับ ตอนหน้าเปลี่ยนน้ำไหมฮะ หน้าเปลี่ยนน้ำไหมฮะ นะเอานี่เอานี่ เดี๋ยวมัน ช่างวัดชลบุรี
เอาเลยครับเดี๋ยวดูครับ
คันนี้ขับโดยธนพลชูเจริญผลนะครับ
เอ
เอสจะขับ2คันนะครับจะขับรถคันนี้แล้วก็ขับของ
โรนัท
ออโต้คาร์
ใช่
แต่งรถสไตล์เดียวกันสีดำ
ใช่กัน
ครับ ตบมือ
รันแรกครับจากเก่งการยางนครศรีธรรมราชครับอู่ช่างวัดชลบุรีครับ
ไม่ได้กลัว
สนามนี้เป็นสนามชิงชนะเลิศครับ
แต่ลงไว้ก่อนนะ
ขวาแม่ไปมายังไง
โอ้
เสียงมันหายไปแล้วอ่ะโอ้ พุทธ1.0ด้วย
สูงครับ
ไปดูขี่มอเตอร์ไซค์ไปดู
ไปฮะฝากไป
จะเป็นคันของพิจิตรหรือจะเป็นคันรถนั้นมึงเลือกเอาคันหนึ่ง
เนี่ยแม่งหกทั้งคู่เลยพี่
สักคันหนึ่ง
ไม่เอา
มึงจะได้กลับมาเก็บข้อมูลมาบอกกูได้ว่าเฮ้ย
ไม่เอามันบอกไม่ได้หรอพี่นั่งไปกับผมไหม